ใบหม่อนประกาศข่าวดีปรับความเข้าใจแจ็คแฟนฉันแล้วเรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการบันเทิงเมื่อใบหม่อนนั้นได้ประกาศเลิกแจ็คแฟนฉันโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเราสองคนตัดสินใจขอจบความสัมพันธ์กันแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและติดตามมาตลอดค่ะแอดแจ็คแฟนฉันและในเวลาต่อมาตลกและนักแสดงดังแจ็คแฟนฉันนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งแรกหลังใบหม่อนประกาศเลิกโดยเขานั้นได้โพสต์สตอรี่ภาพจอดำโดยใส่เพลงเศร้าซึ่งเนื้อเพลงมีใจความว่ายังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอดแม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอและจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุดกอดนั้นช่างแสนอบอุ่นทุกๆช่วงเวลายิ้มทางน้ำตาและล่าสุดใบหม่อนนางเอกดังก็ได้ประกาศข่าวดีปรับความเข้าใจแฟนหนุ่มแจ็คแฟนฉันแล้วหลังก่อนหน้านี้ประกาศยุติความสัมพันธ์โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าตอนนี้เราทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะเราคุยกันด้วยเหตุผลอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ไปโพสต์ไปเพราะความใจร้อนตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วค่ะขอบคุณและขอโทษอีกครั้งค่ะขณะที่แจ็คแฟนฉันนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอโทษนะครับต่อไปจะใจเย็นและมีสติมากขึ้นทั้งคู่อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ